ครับพบกับผมครับกริชพลเดชวิสัยครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของการเลือกตั้ง ซ่อมเขต1พิษณุโลกนะครับผมก็เพราะใกล้วันเลือกตั้งแล้ววันที่15กันยายน นี้ก็จะรู้กันแล้วนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยณปัจจุบันตอนที่ผมพูดอยู่นี้ พรรคเพื่อไทยกำลังนำครับ เริ่มต้นสตาร์ทตูมพรรคประชาชนนำ แล้วก็นำมาเรื่อยๆนำมาเรื่อยๆนำมาเรื่อยๆแล้วพอมาโค้งสุดท้ายนี้พรรคเพื่อไทยนำ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมพรรคเพื่อไทยถึงนำมีเหตุปัจจัยหลายต่อหลายอย่าง ช่วงที่พรรคประชาชนนำก็เพราะว่าขุนพลของ พรรคส้มทั้งหลาย มาประดุมมาตุ้มมาลงในพื้นที่ พิษณุโลก กันทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นคุณพิธาคุณวิโรจน์คุณสิริกัญญา คุณไอติม หัวหน้าพรรคคุณณัฐพงศ์ <coughs> คุณไอรัชนก แล้วก็มากันเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็เป็นการ หาเสียงเป็นการปราศัยแบบย่อย แต่ละคนก็ไปในพื้นที่ไปในพื้นที่คือการพบปะประชาชนซึ่งเป็นสไตล์ของพรรคส้มอยู่แล้ว แล้วก็ทำให้ได้ใจประชาชนครับ ส่วนพรรค เพื่อไทยก็ยังไม่รู้เลยว่าใครจะลง วันสมัครวันแรกผ่านไปก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะส่งใครลง ก็เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมานะครับ พรรคร่วมรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็บอกเฮ้ยมึงเอาไปสิพลังประชารัฐพลังประชารัฐกูไม่เอา เอามึงเอาคือไปเถอะเพื่อไทยเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาและคนที่อยู่ในพื้นที่ก็คือคุณณัฐรัตน์ ชมพูนุชซึ่งลงในเขตหนึ่งแล้วก็สู้มา2สมัยแล้วสู้กับหมอวรงค์เดชกิจวิกรมแล้วก็สู้กับหมออ๋องก็เป็นคนที่ถ้าจะลงก็สมควรเป็นคุณณัฐรัตน์เพราะว่ามีประสบการณ์สูงแล้วก็แพ้ไม่ได้เยอะนะและไม่ได้แพ้เพราะตัวบุคคลนะแพ้เพราะกระแสพรรค ปรากฏว่า พรรคเพื่อไทยไม่ส่งลงไป ส่งคุณจเด็จจันทาลงซึ่งเป็นผู้ที่ลงสมัครสสเขตอื่นมาก่อนแล้วก็ส่งมาลง มันก็เลยทำให้เกิดการสับสน ของพวกเสื้อแดงของพรรคเพื่อไทยในเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง ก็เลยไม่มีกระแส ก็หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพรรคคงไม่สู้ลงมาเล่นๆลงมาสนุกสนานใช่อย่างนั้นแหละ <coughs> และจริงๆพรรคก็ไม่ได้สู้จริงๆด้วย ปรากฏว่า โดยความมุ่งมั่นของ เจเด็จจันทา พรรคสู้ไม่สู้กูไม่รู้อ่ะกูก็ลงพื้นที่กูก็หาเสียงกูก็คำไปงูงูปลาปลากูก็ไม่รู้จักเขต 1พิษณุโลกหรอกกูก็ได้รับ การ เขาเรียกอะไรการบงการ จากไอ้พวกบ้านใหญ่ทั้งหลาย กูก็เอาตามมึงอ่ะเพราะกูไม่รู้เรื่องปรากฏว่าไอ้บ้านใหญ่เนี่ยมันก็มีการ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันต้องการแย่งพื้นที่กัน มันต้องการที่จะเป็นใหญ่ในเขต 1พิษณุโลกกัน หลายคนลึกๆในใจมันอยากจะเป็นนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกหลายคนมันอยากจะเป็นสสเขต 1พิษณุโลกหลายคน มันอยาก จะคุมสจในเขต 1พิษณุโลก มันก็ต้องการคนของมันที่จะมาลงที่จะมายึดในพื้นที่แต่คือในเขตเทศบาลนั้นมันเป็นตระกูลของชามพูนุชมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว และคนที่อยากจะยึดพื้นที่เนี่ยมันก็เป็นคนข้าเก่าเต่าเลี้ยงเป็นคนที่ท่านสุชนชามพูนุชมีบุญคุณเป็นคนที่ท่านดร.เปรมฤดีชามพูนุชมีบุญคุณทั้งสิ้น แต่มันไม่สนหรอก พอมาถึงรุ่นลูกมันไม่สนหรอกมันก็ต้องการจะยึดพื้นที่มันก็เลยทำให้ <coughs> เสียงแม่งแตก เสียงแตก ก็พรรคประชาชนแม่งก็นำเอานำเอานำเอา ปรากฏว่า คุณสมศักดิ์เทพสุทินซึ่งเป็นผู้ดูแลในจังหวัดพิษณุโลกอยู่ คุณสมศักดิ์ไม่ได้คนโง่เป็นคนฉลาดมาก ไอ้พวกมึงไม่มีทางหลอกเขาได้หรอก มึงจะพยายามกล่อมจะตะล่อมจะอะไรไม่ได้หรอกคุณสมศักดิ์เทพสุทินก็มาจัดแจง <coughs> จนครอบคลุม ในพื้นที่ คราวนี้ เพื่อไทยก็กระเตื้องขึ้นกระเตื้องขึ้นหายใจรดต้นคอประชาชน นะ จน นายกอิงได้เป็นนายกรัฐมนตรี ได้มีรัฐมนตรี ก็ส่งรัฐมนตรีมาช่วยเว้ย มีรัฐมนตรีมาหลายคนเว้ยที่มาช่วยจะเด็ดจันทาเว้ย มาปราศัยใหญ่พรรคเพื่อไทยเขาจะปราศัยใหญ่ปราศัยใหญ่ก็ระดมคนมาหลายๆพันคน มาเว้ยแล้วก็มีพวกรัฐมนตรีแม่งมาช่วยเว้ย เอาละสิ <coughs> คราวนี้ ก็กระเตื้องขึ้นกระเตื้องขึ้น กระเตื้องขึ้น จนมาถึงวันนี้ ทุกคนที่ไม่ชอบขี้หน้า พรรคส้มก็หันมาช่วยพรรคเพื่อไทย คนที่น่าจับตาก็คือพี่ป้าแน่งน้อยซึ่งเป็นกปปส.ตัวแม่ มาประกาศช่วยจเด็จจันทราพรรคเพื่อไทยมาอยู่มาช่วยมานั่งอยู่แถวหน้าในการปราศัยหาเสียงเว้ย นั่นแหละ แล้วก็กลุ่มทางด้าน รอบๆเมืองก็จะเป็นพวกกปปส.เป็นพวกไอ้หมอวรงค์เก่าประชาธิปัตย์เป็นพวก คือไม่ใช่พวกเสื้อแดงอ่ะ มันก็มาลง ไม่ใช่มาลงมาช่วยเว้ย เอามาช่วย แล้วสปอตก่อนว่า เอามาช่วยกันหมดต่างคนก็ทำต่างทำหน้าที่กันไปแต่ในเขตชานชานเมืองสี่ตำบลเนี่ยไอคนที่ดูแลอยู่มันไม่เอาพวกเสื้อแดงไม่เอาเพื่อไทยเลยมันจะเอาแต่เสื้อเหลืองเอากปปส.เว้ย มันไม่เอาเลยเว้ยปรากฏว่าไอ้ตรงนี้ไอ้คนที่อยู่เสื้อแดง มันก็มีข่าวว่าในเมื่อไม่เอากูใช่ไหม กูก็จะไปเทให้พรรคส้มเว้ยกูจะ ประท้วงเว้ยกูจะประชดเว้ยเดี๋ยวกูจะไปเลือกพรรคส้มเว้ยปรากฏว่า รู้ไปถึงหู คุณสมศักดิ์เทพสุทินเว้ย ปรากฏว่าท่านก็จะมาจัดการ แล้วล่ะ จนเรียบร้อยคราวนี้เพื่อไทยก็ดีวันดีคืน ขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สาเหตุที่ทำไม เพื่อไทยนำอีกปัจจัยหนึ่งก็แล้วตัวบุคคลระหว่างโฟกณัชนนท์ กับ บู อะไรก็ไม่รู้อะจเด็จจันทา ตัวบุคคลนั้น บูเนี่ยมันเป็นคนมีเสน่ห์ มันเป็นคน คือแฟนคลับรัก มันเป็น ทำตัวเหมือนพระเอกลิเก มีลูกออดอ้อน พวกสาวแก่แม่ไม้แม่ยกทั้งหลายชอบ แล้วก็พูด แต่พูดจาปราศัยก็ยังไม่ได้เก่งเท่าไหร่แต่ก็พอพูดได้ คือพูดแล้วก็ไม่เสียรังวัด นะส่วนทางโฟกณัชนนท์ อันนี้เขาเป็นคนที่มีอุดมการณ์ แล้วเขาก็บางครั้งก็พูดจาขวานผ่าซากบางครั้งก็ ไม่ควรพูดในสิ่ง ที่อยากจะพูด นะมีนะ มันก็เลยโดนเอาตัดคลิปสั้นๆออกไปส่งในโลกโซเชียล แล้วมันเป็นคลิปสั้นๆเนี่ยมันไม่ได้คลิปยาวๆ <coughs> พอคลิปสั้นๆคนฟังแล้วมันก็ฟังแล้วดูไม่ดี ใช่ไหมพูดยาวๆเขาอาจจะไม่ได้พูดแปลความหมายอย่างนั้นก็ได้ แล้วก็ประกอบกับ ก็มีคนทำคลิปเพื่อโจมตีพรรคส้มออกมาเป็นระยะระยะ นั่นแหละมันก็เลยทำให้ไอ้คนกลางๆเนี่ย ที่ไม่รู้จะเลือกใครเนี่ย ก็ไม่ค่อย happy กับทางด้านประชาชนเพราะว่า ไอ้พวกกลางๆนี่ลึกๆอยู่แล้วเขาก็แบบว่า โดนตอกย้ำว่าพรรค ส้มล้มเจ้าพรรคส้มล้มเจ้าคือภาพมันเป็นอย่างนั้นนะที่จริงนี้ก็ไม่มีพรรคไหนเขาจะล้มเจ้ากันแล้วนะ ไม่มีแต่มันโดนปลูกฝังมาอย่างนั้นน่ะคนมันก็เลยแบบว่า ฝังใจอ่ะ แต่ถามหน่อยคนพวกนี้จะเลือกพรรคเพื่อไทยไหมก็ไม่เลือก เพราะก็คิดว่าพรรคเพื่อไทยตบัดสัตว์ คือก็จะมีกลุ่มเนี่ยกลุ่มกลางๆเนี่ยที่จะไม่เลือกใครทั้งคู่เลยไม่เลือกใครทั้งคู่ ตอนนี้ก็มาดูซิว่า ตอนนี้ฐานกำลังมันก็พอๆกัน 40,000 กว่าคะแนนพอๆกัน 40,000 ดูจากครั้งที่แล้ว ของพรรคส้มก็ได้ 40,000 แล้วก็รวมๆกันของพรรคเพื่อไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ ประชาธิปัตย์ ก็รวมๆก็ประมาณ 40,000 คราวนี้มันก็สูสีเลยก็แต้มต่อก็น่าจะ19 54ไม่น่าจะถึง32แล้วก็เดี๋ยวมาดูโค้งสุดท้าย ก่อน แล้วแต่ว่าเรื่องเงินมันเป็นปัจจัยสำคัญไหม คือเรื่องเงินนะ มันก็พูดกันได้เรื่องซื้อเสียงซื้อเสียงหัวละ200หัวละ500มันก็พูดกันได้แต่มันไม่มีหลักฐานไง พอพูดไปแล้วก็ไม่มีหลักฐานแล้วมัน ก็ทำอะไรไม่ได้ กกต.เขาก็ทำอะไรไม่ได้ <coughs> นะ แล้วมันแต่เดี๋ยวนี้มันไอ้เรื่องเงินก็คือเรื่องเงิน การซื้อเสียงก็คือการซื้อเสียงอะ แต่ไม่ใช่ว่าเงินเป็นใหญ่นะเว้ยบางทีการซื้อเสียงการให้เงินน่ะมันไม่ใช่จ้างไปลงคะแนนให้นะเว้ยมันเป็นเหมือนกับวัฒนธรรมประเพณีที่ก็ดูแลกันไปอ่ะไหนๆก็จะต้องขับรถ เสียเวลาแล้วไง บางคนก็เดินทางมาจากกรุงเทพเดินทางมาจากจังหวัดอื่นเนี่ยเสียเวลาแล้วก็ให้ค่าขนมค่าน้ำมันรถ200 300 500เพื่อจะต้องไม่ขาดทุนอะไรทำนองนี้เขาคิดกันไปอย่างนั้นนะ ที่จริง แต่ถ้าเขาไม่เกลียด อยากให้เขา1,000เขาก็ไม่เลือกอ่ะ ก็ตอนนี้ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะก็ถือว่า ส่วนพรรคส้มนี่ก็แบบว่าคะแนนแบบบริสุทธิ์ล้วนๆเลยอันนี้ผมไม่ได้ว่าพรรคประชาชนไม่บริสุทธิ์ล้วนๆนะพูดถึงพรรคส้มบริสุทธิ์ล้วนๆฮะ นั่นแหละ <coughs> ก็ต้องมาดูวันที่15 กันยายนเนี่ยครับ เวลาประมาณ น่าจะไม่เกิน 20 นาฬิกา 2 ทุ่มก็รู้แล้วครับว่าใครแพ้ใครชนะแต่ผมว่ามันต้องเบียดกันแน่เลยเบียดกันลุ้นมันแน่ลุ้นมันจริงๆแล้วผมถือว่าการเลือกตั้งซ่อมที่พิษณุโลกนี้เป็นสิ่งที่ดี มากๆใครแพ้ชนะก็ตามไม่ได้เกี่ยวส้นตีนส้นมืออะไรกับผมหรอกแต่พิษณุโลกได้คนรู้จักพิษณุโลกมากขึ้นคนพูดถึงพิษณุโลกเยอะขึ้น เยอะขึ้น นะครับผม ก็มาดูกันโค้งสุดท้ายละกัน วันนี้ณตรงนี้ พรรคเพื่อไทย นำนะครับ โอเค นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะ ตอนนี้ก็ทำกองทุนอิสระผลก็กำลังสนุกสนานครับ มีความสุข อยากรวย อยากมีเงินเยอะๆเพื่อที่จะได้ ดูแลคนเยอะๆดูแลหมาเยอะๆเวลาให้ตังคนแล้วก็มันก็มีความสุขเวลา เอาอาหารไปให้หมาแล้วก็มันก็มีความสุขนะความสุขมันก็อยู่เท่านี้เองนะครับผม ก็เลยทำท้าวเวสสุวรรณ สวยมากนะสวยกิ๊บเลย มาให้บูชาครับ เทพเจ้าแห่ง พลัง290 บาท เงินเข้ากองทุนอิสระผลครับ <coughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย หนึ่งในนั้นก็มีคาถากระถางครับกระถางแคมตัส นี่เป็นถ้วยกาแฟนะถ้วยไซส์ใหญ่แล้วก็ทำมา เป็นกระถางต้นไม้ครับ สวยงามมาก สวยงามจริงๆครับเป็นงานศิลปะเป็นงาน handmade เป็นงาน freehand ใบหนึ่งใช้เวลาทำ3 ชั่วโมงขาย290 บาท ช่วยซื้อกันด้วยนะครับอันนี้เงินไปเข้าช่องกฤชโพสต์ชาแนลเพื่อที่จะไปสู้คดีกับสวสมชายแสวงการ และก็เงิน ก็ไปให้คนทำนะช่วยๆกันด้วยผมคาดหวังว่ากระถาง ใบเนี่ยจะสู่ ต่างประเทศ จะมีคนสั่ง ไปขายต่างประเทศแบบถล่มทลาย เชื่อผมนะ อันนี้ก็ช่วยซื้อกันหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำครับผม290 บาทครับ ติดต่อผมได้ทาง Facebook อาจารย์กฤษชีวิตกับด้านเบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ จริงจังกันเข้ามา ขอขอบคุณทุกท่านครับ ขอท่านมีความสุขนะ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลาย ชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต ชีวิต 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 ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อปิดชีวิตกลับเดิน